ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของจำเลยนะครับถูกฟ้องต่อศาลนะครับจำเลยในคดีนี้นะครับมีมากถึง67คนเลยนะครับแล้วก็จำเลยนะครับถูกพนักงานสอบสวนนะครับจับนะครับในข้อหาเนี่ยเอารถมาแข่งกันบนท้องถนนนะครับซึ่งก่อความเดือดร้อนรำคาญนะครับให้กับชาวบ้านนะครับซึ่งเขาเนี่ยใช้รถใช้ถนนนะครับซึ่งเป็นถนนสาธารณะนะครับพฤติการในคดีนะครับก็คือว่าจำเลยทั้ง67ท่านเนี่ยนะครับก็ถูกจับแล้วก็ทางพนักงานตำรวจนะครับท่านเนี่ยได้จับกุมนะครับแล้วก็ส่งฟ้องจำเลยคดีนี้นะครับคดีนี้ครับพนักงานอัยการนะครับท่านเนี่ยยื่นฟ้องคดีนี้นะครับต่อศาลเนี่ยขอให้ลงโทษจำเลยนะครับทั้ง67คนเนี่ยนะครับข้อหาเนี่ยนะครับขับรถนะครับเอารถมาแข่งขันกันเนี่ยนะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 ในมาตรา 134 นะครับประกอบมาตรา 160 ทวิคดีเนี่ยครับพนักงานอัยการนะครับท่านเนี่ยยื่นฟ้องนะครับแล้วยังมีคำขอนะครับท้ายฟ้องนะครับขอให้ริบรถยนต์ของกลางนะครับซึ่งจับได้ในคดีนี้นะครับหนึ่งในรถคันที่ริบเนี่ยนะครับเป็นรถยนต์เนี่ยนะครับกระบะเนี่ยป้ายแดงเลยนะครับแล้วก็คดีเนี่ยครับรถยนต์เนี่ยนะครับซึ่งถูกริบเนี่ยเป็นของบริษัทผู้ให้เช่าซื้อนะครับโอ้ทีนี้แหละครับสร้างมาซึ่งความปวดหัวเลยนะครับเอารถเนี่ยยังผ่อนไม่หมดนะครับเอามาขับแข่งซิ่งกันนะครับผู้ร้องนะครับซึ่งเป็นบริษัทผู้ให้เช่าซื้อนะครับเขาเนี่ยมายื่นคำร้องเลยนะครับว่าขอให้คืนของกลางนะครับให้กับผู้ร้องเนื่องจากผู้ร้องนะครับเป็นเจ้าของที่แท้จริงนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับการที่ผู้ร้องเนี่ยเคยยื่นคำร้องแล้วนะครับแล้วศาลท่านเนี่ยเคยมีคำวินิจฉัยแล้วนะครับแล้วผู้ร้องนะครับซึ่งเป็นเจ้าของรถยนต์กระบะเนี่ยนะครับมาอ้างว่ารถยนต์ป้ายแดงเนี่ยต่อมาเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นป้ายขาวแล้วเนี่ยเป็นของผู้ร้องนะครับผู้ร้องเนี่ยจะมีสิทธิ์เนี่ยตามกฎหมายเนี่ยเข้ามายื่นคำร้องขอปล่อยทรัพย์ที่ยึดคันนี้ได้หรือไม่นะครับเรามาดูเลยนะครับคดีนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับคนที่เอารถไปแต่งซิ่งกันนะครับคดีนี้เดือดร้อนเลยนะครับคนที่เช่าซื้อผู้ให้เช่าซื้อ ผู้ค้ำประกันเนี่ยเดือดร้อนเลยนะครับก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้นะครับเราเนี่ยมาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับศาลท่านหยิบยกประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 32 และมาตรา 33 อนุ 1 เข้ามาปรับใช้ในคดีนี้ด้วยนะครับเรามาดูนะครับมาตรา 32 ของประมวลกฎหมายอาญานะครับวางหลักไว้แบบนี้เลยนะครับทรัพย์สินใดที่กฎหมายบัญญัติไว้ว่าผู้ใดทำหรือมีไว้เป็นความผิดให้ริบเสียทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นของผู้กระทำผิดและมีผู้ถูกลงโทษตามคำพิพากษาหรือไม่นะครับมาตรา 33 วรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้นะครับในการริบทรัพย์สินนอกจากศาลจะมีอำนาจริบตามกฎหมายที่บัญญัติไว้โดยเฉพาะแล้วให้ศาลนะครับมีอำนาจสั่งให้ริบทรัพย์สินดังต่อไปนี้อีกด้วยนะครับคืออนุ 1นะครับทรัพย์สินซึ่งบุคคลได้ใช้หรือมีไว้เพื่อใช้ในการกระทำความผิดนะครับหรืออนุ 2นะครับทรัพย์สินซึ่งบุคคลได้มาโดยได้กระทำความผิดนะครับวรรค2นะครับเว้นแต่ทรัพย์สินเหล่านี้เป็นทรัพย์สินของผู้อื่นซึ่งมิได้รู้เห็นเป็นใจด้วยในการกระทำความผิดนะครับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 ในมาตรา 134 มาตรา 160 ทวินะครับและริบรถยนต์ของกลางนะครับมาตรา 134 เดิมเนี่ยมี2วรรคนะครับวรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้นะครับห้ามมิให้ผู้ใดแข่งรถในทางเว้นแต่ได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากเจ้าพนักงานจราจรวรรค2นะครับห้ามมิให้ผู้ใดจัดสนับสนุนหรือส่งเสริมให้มีการแข่งรถในทางเว้นแต่จะได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากเจ้าพนักงานจราจรนะครับมาตรา 160 ทวิที่ศาลท่านเนี่ยใช้ตัดสินในคดีนี้นะครับผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา 134 ต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกิน 3 เดือนหรือปรับตั้งแต่ 2,000 บาทถึง 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลนะครับสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ของผู้นั้นมีกำหนดไม่น้อยกว่า 1 เดือนหรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่นะครับคดีนี้ครับเรามาดูกฎหมายนะครับซึ่งแก้ไขใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2565 มาตรา 134 ที่แก้ไขใหม่มี2วรรคนะครับวรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้นะครับว่าห้ามมิให้ผู้ใดแข่งรถในทางเว้นแต่จะได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรนะครับวรรค2นะครับผู้ใดรวมกลุ่มหรือมั่วสุมกันในทางหรือสาธารณสถานใกล้ทางนะครับพร้อมด้วยรถตั้งแต่5คันขึ้นไปโดยมีการนัดหมายเพื่อแข่งรถในทางนะครับหรือรถที่ใช้ในการรวมกลุ่มหรือมั่วสุมกันมีการดัดแปลงนะครับหรือปรับแต่งรถให้มีสภาพไม่ถูกต้องตามมาตรา6วรรค1นะครับหรือมาตรา10ทวิหรือมีพฤติการอย่างหนึ่งอย่างใดอันแสดงให้เห็นว่าจะทำการแข่งรถในทางให้ถือว่าผู้นั้นนะครับพยายามแข่งรถในทางเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าเป็นการกระทำเพื่อการอื่นนะครับหรือตนเนี่ยมิได้ร่วมหรือมีส่วนรู้เห็นนะครับว่าจะมีการแข่งรถในทางนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับมาตรา160ทวิที่แก้ไขใหม่ปีพ.ศ.
2565 วางหลักไว้แบบนี้นะครับวรรคแรกนะครับผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา 134 วรรคหนึ่งต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกิน3เดือนหรือปรับตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลนะครับสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ของผู้นั้นมีกำหนดไม่น้อยกว่า30วันแต่ไม่เกิน180วันหรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่นะครับวรรค2วางหลักไว้แบบนี้นะครับผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา 134/1 ต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกิน6เดือนหรือปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 148 นะครับเข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา 148 เนี่ยวางหลักไว้แบบนี้นะครับคดีที่ได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดแล้วห้ามมิให้คู่ความเดียวกันหรือร้องฟ้องกันอีกนะครับในประเด็นที่ได้วินิจฉัยโดยอาศัยเหตุอย่างเดียวกันนะครับเว้นแต่ในกรณีดังต่อไปนี้อนุหนึ่งนะครับเมื่อเป็นกระบวนพิจารณาชั้นบังคับคดีตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอนุ2นะครับเมื่อคำพิพากษาหรือคำสั่งได้กำหนดวิธีการชั่วคราวให้อยู่ภายในบังคับที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกเสียได้ตามพฤติการนะครับอนุ3นะครับเมื่อคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้นให้ยกฟ้องเสียโดยไม่ตัดสิทธิโจทก์นะครับที่จะนำคำฟ้องมายื่นใหม่ในศาลเดียวกันหรือในศาลอื่นนะครับภายใต้บทบังคับแห่งบทบัญญัติของกฎหมายว่าด้วยอายุความนะครับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 15 นะครับเข้ามาปรับด้วยมาตรา 15 เนี่ยของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาวางหลักไว้แบบนี้นะครับวิธีพิจารณาข้อใดซึ่งประมวลกฎหมายนี้มิได้บัญญัติไว้โดยเฉพาะให้นำบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้บังคับเท่าที่พอจะใช้บังคับได้คดีนี้ครับผู้ร้องนะครับเคยยื่นคำร้องต่อศาลชั้นต้นขอคืนรถยนต์ของกลางที่ศาลชั้นต้นสั่งริบนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยสั่งยกคำร้องเพราะผู้ร้องนะครับไม่ใช่เจ้าของรถยนต์ของกลางคดีถึงที่สุดแล้วแม้นศาลชั้นต้นนะครับไม่ได้วินิจฉัยว่ารถยนต์ของกลางที่ถูกริบเนี่ยเป็นของผู้ใดก็ตามนะครับแต่การที่ผู้ร้องเนี่ยมายื่นคำร้องขอคืนรถยนต์ของกลางในคดีนี้อีกนะครับโดยอ้างว่ารถยนต์หมายเลขทะเบียนป้ายแดงกไก่-1523กาญจนบุรีของกลางที่ถูกริบเนี่ยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้จดทะเบียนเปลี่ยนเป็นหมายเลขทะเบียนถอถุงพอพาน1295กรุงเทพมหานครเป็นของผู้ร้องจึงเป็นการรื้อร้องกันในประเด็นที่ได้วินิจฉัยโดยอาศัยเหตุอย่างเดียวกันนะครับต้องห้ามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับมาตรา 148 ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 15 นะครับคดีนี้ครับสืบเนื่องมาจากศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิพากษาลงโทษจำเลยนะครับทั้ง 67 เนี่ยนะครับตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพ.ศ.
2522 มาตรา 134 วรรคหนึ่งมาตรา 160 ทวิ และริบรถยนต์หมายเลขทะเบียนนะครับป้ายแดงกไก่นะครับ1523 กาญจนบุรีของกลางนะครับคดีเนี่ยครับโจทก์เนี่ยท่านเนี่ยเป็นพนักงานอัยการจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผู้ร้องเนี่ยเป็นบริษัทลิสซิ่งนะครับประเทศไทยจำกัดเลยนะครับจำเลยเนี่ยนายสุรัตน์กับพวกนะครับคดีเนี่ยครับผู้ร้องเนี่ยยื่นคำร้องขอให้คืนรถยนต์ของกลางแก่ผู้ร้องนะครับคดีเนี่ยครับพนักงานอัยการโจทก์นะครับยื่นคำคัดค้านขอให้ยกคำร้องนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านไต่สวนแล้วนะครับมีคำสั่งให้ยกคำร้องผู้ร้องนะครับซึ่งเป็นบริษัทผู้ให้เช่าซื้อเนี่ยนะครับเขาเนี่ยมายื่นอุทธรณ์นะครับคดีเนี่ยครับศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านพิพากษายืนนะครับคดีเนี่ยครับผู้ร้องเนี่ยมายื่นฎีกานะครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยวินิจฉัยว่าแบบนี้นะครับข้อเท็จจริงที่คู่ความนะครับไม่ได้โต้แย้งกันในชั้นฎีกาเนี่ยรับฟังเป็นยุติได้ว่าผู้ร้องนะครับยื่นคำร้องขอคืนของกลางนะครับรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนนะครับทอถุงพอพาน1295กรุงเทพมหานครโดยอ้างว่าเป็นรถยนต์ที่จำเลยที่8นะครับนำไปใช้ในการกระทำความผิดศาลชั้นต้นนะครับมีคำสั่งยกคำร้องของผู้ร้องนะครับโดยวินิจฉัยว่าผู้ร้องนะครับไม่ได้นำสืบให้เห็นว่ารถยนต์หมายเลขทะเบียนนะครับทอถุงพอพาน1295กรุงเทพมหานครนะครับเป็นรถยนต์คันเดียวกันกับรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนป้ายแดงนะครับกไก่ขีด1523กาญจนบุรีที่ถูกริบพยานหลักฐานนะครับที่ผู้ร้องนำสืบเนี่ยจึงไม่เพียงพอฟังได้ว่ารถยนต์คันหมายเลขทะเบียนป้ายแดงนะครับกไก่เนี่ย1523กาญจนบุรีของกลางนะครับเป็นของผู้ร้องตามคดีอาญาหมายเลขแดงที่ขอไข่กไก่ 11/2533 นะครับของศาลชั้นต้นคดีถึงที่สุดต่อมานะครับผู้ร้องเนี่ยยื่นคำร้องคดีนี้อ้างว่าผู้ร้องนะครับเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รถยนต์คันหมายเลขทะเบียนป้ายแดงนะครับกไก่เนี่ย1523กาญจนบุรีนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้จดทะเบียนเปลี่ยนเป็นหมายเลขทะเบียนนะครับทอถุงพอพาน1295กรุงเทพมหานครของกลางนะครับมีปัญหาเนี่ยที่จะต้องวินิจฉัยตามฎีกาของผู้ร้องว่าคำร้องคดีนี้นะครับเป็นการร้องซ้ำต้องห้ามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับมาตรา148ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตรา15หรือไม่โดยผู้ร้องนะครับฎีกาว่าศาลชั้นต้นนะครับยังไม่ได้วินิจฉัยในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ขอไข่กไก่ 11/2533 2553 นะครับของศาลชั้นต้นว่ารถยนต์ของกลางที่ถูกริบเนี่ยเป็นของผู้ใดจึงไม่เป็นการตัดสิทธิ์เจ้าของที่แท้จริงนะครับในการยื่นคำร้องและนำพยานหลักฐานมาสืบแสดงความเป็นเจ้าของที่แท้จริงนะครับและไม่รู้เห็นเป็นใจด้วยในการกระทำความผิดนะครับเพื่อขอรับรถยนต์ของกลางที่เป็นทรัพย์สินของตนคืนนั้นเห็นว่าผู้ร้องเคยยื่นคำร้องต่อศาลชั้นต้นนะครับขอคืนรถยนต์ของกลางที่ศาลชั้นต้นสั่งริบศาลชั้นต้นเนี่ยท่านสั่งยกคำร้องนะครับเพราะผู้ร้องนะครับไม่ใช่เจ้าของรถยนต์ของกลางคดีถึงที่สุดนะครับแม้ศาลชั้นต้นเนี่ยยังไม่ได้วินิจฉัยในคดีดังกล่าวว่ารถยนต์ของกลางที่ถูกริบนะครับเป็นของผู้ใดก็ตามแต่การที่ผู้ร้องนะครับมายื่นคำร้องขอคืนรถยนต์ของกลางในคดีนี้อีกนะครับโดยอ้างว่ารถยนต์คันหมายเลขทะเบียนป้ายแดงนะครับกไก่-1523 กาญจนบุรีของกลางที่ถูกริบนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้จดทะเบียนเปลี่ยนเป็นหมายเลขทะเบียนขอถุงพอพานนะครับ1295กรุงเทพมหานครเป็นของผู้ร้องนั้นจึงเป็นการรื้อร้องกันในประเด็นที่ได้วินิจฉัยโดยอาศัยเหตุอย่างเดียวกันนะครับต้องห้ามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับมาตรา148ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา15นะครับที่ศาลทั้งสองนะครับยกคำร้องของผู้ร้องศาลฎีกานะครับเห็นพ้องด้วยฎีกาของผู้ร้องนะครับฟังไม่ขึ้นถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 14342/2555 นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุนะครับถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือในบางครั้งนะครับพยายามจะเรียกร้องกับคู่กรณีไปแล้วนะครับคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยเลยนะครับหรือในบางครั้งเนี่ยพยายามเรียกร้องแล้วนะครับคู่กรณีเนี่ยพยายามเยียวยาให้ท่านเนี่ยน้อยเกินสมควรหรือในบางครั้งนะครับคดีของท่านเนี่ยมีความล่าช้าหรือท่านเนี่ยไม่รู้กระบวนการนะครับของการเรียกร้องค่าสินไหมเนี่ยอยากให้ท่านนะครับในฐานะผู้เสียหายนะครับลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานทนายอ้อนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยจะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์ท่านจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปสำหรับคนที่รู้ตัวว่าเป็นฝ่ายประมาทนะครับแล้วท่านขับรถไปเฉี่ยวชนเขานะครับท่านเนี่ยต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บเลยนะครับหรือเราเนี่ยขับรถไปชนคนอื่นเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายเนี่ยเราเนี่ยต้องรีบเข้าไปเยียวยาครอบครัวของผู้สูญเสียเลยนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้อเนี่ยอยากขออนุญาตนำเรียนเลยนะครับท่านเนี่ยต้องตรวจสอบเลยนะครับว่ารถเราเนี่ยมีพรบหรือประกันภาคบังคับหรือไม่นะครับเราอย่าไปปล่อยให้พรบหรือประกันภาคบังคับเราขาดนะครับแล้วท่านเนี่ยนอกจากจะทำพรบหรือประกันภาคบังคับแล้วเนี่ยท่านเนี่ยต้องควรที่จะทำประกันภาคสมัครใจ นะครับติดรถไว้ด้วยนะครับเวลาเราเลือกซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับท่านเนี่ยแจ้งกับบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับหรือตัวแทนขายนะครับท่านเนี่ยมีความประสงค์นะครับที่จะเลือกซื้อความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก1ล้านบาทนะครับต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยวงเงินสัก10ล้านบาทคุ้มครองในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก5ล้านบาทเวลาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยเลยเนี่ยก็ยังมีบริษัทผู้รับประกันภัยเนี่ยเขาเข้ามารองรับก็วันนี้ครับทีมงานทนายอ้อนะครับก็ได้นำเก็บสาระความรู้ดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยทางทีมงานทนายอ้อนะครับก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆมาให้กับทีมงานของเรานะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ครับต้องขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ